สวัสดีครับพวกเรากลุ่มจิ้งหรีดร้องเจี๊ยกในโครงงานเรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพในการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับจากการที่เราได้ลองไปลงพื้นที่จริงปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็คือจิ้งหรีดมีอัตราการตายที่พอจะเป็นเหตุให้ผลผลิตต่ำลง ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่จิ้งหรีดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าเร็วไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของคนหรือน้ำหอมสารเคมีต่างๆซึ่งหมายความว่าถ้าหากเราลดการให้คนเข้าไปในโรงเรือนน้อยลง จะทำให้เราสามารถเพิ่มผลผลิตขึ้นได้ปัญหานี้ยังรวมไปถึงอุณหภูมิในโรงเรือนที่ไม่เหมาะสมในการเลี้ยงจิ้งหรีดการจัดเรียงออกแบบโรงเรือนที่ใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ รวมไปจนถึงต้นทุนค่าใช้จ่ายที่มากก็มีผลทำให้เสียผลประโยชน์ได้และทำให้ผลผลิตไม่สูงเท่าที่ต้องการ และถ้าหากได้ GAP ซึ่งจะทำให้เราสามารถขายจิ้งหรีดในราคาที่สูงยิ่งขึ้นได้ โดยเราศึกษาเรื่องนี้เพื่อ 1. หาสิ่งทดแทนเพื่อทำหลังคาโรงเรียน 2. เพื่อควบคุมอุณหภูมิในโรงเรียนให้เหมาะสม 3. เพื่อลดต้นทุนที่ทำหลังคา 4. เพื่อลดอัตราการตายของจิ้งหรีด 5. เพื่อเพิ่มผลผลิตของจิ้งหรีด และสุดท้าย 6. เพื่อหาจำนวนแผงไข่และขนาดของการจัดโรงเรือนที่เหมาะสม
วิธีการดำเนินงานนะคะ 1. หลังคาลอนไม้ไผ่ 2. อุปกรณ์ฝีดน้ำ และ 3. มาตรฐานโรงเรือนและแผงไข่
วัสดุหลังคาลอนไม้ไผ่สาน5ชั้นนะครับ1นะครับไม้ไผ่สาน2นะครับเครื่องอัดไฮดรอลิก3นะครับเครื่องอบสำหรับอบลดความชื้นครับ4นะครับแม่พิมพ์หลังคาลอน5นะครับเลื่อยไฟฟ้าความเร็วสูงครับและ6กาวฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์ครับต่อมานะครับอุปกรณ์ในการฝีดน้ำนะครับ1นะครับขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรครับ2นะครับชุดอุปกรณ์สายน้ำเกลือครับ3นะครับไม้ไผ่ผ่าครึ่งความยาว 2.4 เมตรครับ การผลิตหลังคาลอนไม้ไผ่สาน5ชั้นนะครับ1นะครับการอบไม้ไผ่นะครับจะใช้อุณหภูมิในการอบอยู่ที่ 55-62 องศาเซลเซียสนะครับใช้เวลาในการอบประมาณ 20 นาทีนะครับจะได้ไม้ไผ่ที่มีความชื้นประมาณ 17-20% นะครับ2นะครับกระบวนการอัดขึ้นรูปนะครับ เราจะใช้จำนวนไม้ไผ่สานนะครับซ้อนกัน 5 ชั้นใช้แรงอัดอยู่ที่ 35-40 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ใช้เวลาในการอัด 15 นาทีนะครับและอุณหภูมิในการอัดอยู่ที่ 160-165 องศาเซลเซียสนะครับ3นะครับการตัดขอบนะครับ และในส่วนการผลิตบางแผ่นนะครับอาจจะมีการแตกที่ผิวของไม้บ้างนะครับต้องมีการขัดนะครับโดยใช้เครื่องขัดหัวกระดาษทรายนะครับขัดไม้นะครับแล้วทากาวฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์นะครับที่เข้มข้นโดยไม่ต้องผสมกับน้ำนะครับเคลือบตรงบริเวณของผิวที่แตกนะครับ ต่อมานะครับการออกแบบผังโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ1นะครับลงพื้นที่ณบ้านหองฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพื่อดูการวางผังโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ2นะครับออกแบบโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับและเปรียบเทียบการมีพื้นที่ใช้สอยก่อนและหลังการปรับปรุงครับ
อุปกรณ์ฟีดน้ำ การเตรียมอุปกรณ์รองน้ำ 1. นำไม้ไผ่มาผ่าครึ่งให้มีความยาวขนาด 2.437 เมตร 2. นำไม้ไผ่ที่ผ่าครึ่งมาวางทำมุม 10 องศา ระยะความสูง 14.75 เซนติเมตร วัดจากขอบร่างบ่อ 3. เจาะรูไม้ไผ่โดยสับหว่างระหว่างแถว และบริเวณปลายให้เจาะรูแบบอิสระสูง การเตรียมอุปกรณ์ให้น้ำนะคะ 1. นำขวดพลาสติกมาเจาะช่องไว้ที่ก้นขวด เพื่อไว้สำหรับใส่น้ำค่ะ 2. นะคะ เจาะรูที่ฝาขวดเพื่อให้เสียบจุกน้ำเกลือเข้าไปได้ จากนั้นใช้กาวยึดฝาขวดกับจุกน้ำเกลือไม่ให้เกิดรอยรั่ว มิฉะนั้นจะทำให้น้ำซึมออกมาได้ค่ะ 3. เติมน้ำใส่ขวดแล้วยกขึ้นแขวนไม้บริเวณคานไม้ในโรงเรือน และข้อสุดท้ายคือ 4. ปรับวาล์วน้ำเกลือโดยให้อัตราการปล่อยน้ำ 38 หยดต่อนาที หรือ 2 มิลลิลิตรต่อนาทีค่ะ
ต่อมานะคะเป็นการศึกษาคุณสมบัติของหลังคาลอนไม้ไผ่สานค่ะ โดยอย่างแรกนะคะคือการทดสอบแรงกดสูงสุด และความต้านแรงหักค่ะ พบว่าหลังคาลอนไม้ไผ่สานนะคะ มีค่าแรงกดสูงสุดเฉลี่ยที่ 12,357 นิวตันค่ะ ค่าความต้านแรงแตกหักเฉลี่ย 16,140.3 นิวตันต่อตารางเมตรค่ะ ที่ความหนาของหลังคาเฉลี่ย 5.3 มิลลิเมตร และมีค่าการแอ่นตัวหรือการเสียรูปเมื่อมีแรงกดสูงสุดนะคะที่ 1.27 มิลลิเมตรค่ะ ต่อมาเป็นการทดสอบการรั่วซึมนะคะ จากการทดสอบการรั่วซึมของหลังคาลอนไม้ไผ่ 5 ชั้น ทั้ง 3 แผ่น ถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานมอก 18-2529 ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการชั่งน้ำหนักของหลังคาต่อพื้นที่ 1 หน่วยตารางเมตรค่ะ โดยการชั่งน้ำหนักหลังคานั้น เราจะชั่งหลังคาขนาด4 คูณ 45 เซนติเมตรนะคะ เครื่องชั่งที่มีความละเอียดในการชั่ง 0.1 กิโลกรัม แล้วนำมาเทียบกับหลังคาต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรค่ะ โดยพบว่าหลังคากระเบื้องซีเมนต์ใยหินลอนลูกฟูกเล็ก มีค่าเฉลี่ยน้ำหนักของหลังคาต่อพื้นที่ 1 หน่วยตารางเมตรนั้นมากที่สุดค่ะ โดยมีค่าเท่ากับ 7.7 กิโลกรัมต่อตารางเมตร รองลงมาคือหลังคาลอนไม้ไผ่สาน 5 ชั้น โดยมีค่าเท่ากับ 5 กิโลกรัมต่อตารางเมตรค่ะ ส่วนหลังคาสังกะสีลอนเล็กนั้น มีค่าเฉลี่ยของน้ำหนักหลังคาต่อพื้นที่ 1 หน่วยตารางเมตร น้อยที่สุดค่ะ คือ 1.9 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะคะ สรุปก็คือหลังคาขนาด 1 ตารางเมตร หลังคาลอนไม้ไผ่สาน 5 ชั้น เบากว่าหลังคากระเบื้องซีเมนต์ใยหินลอนลูกฟูกอยู่ 2.7 กิโลกรัม แต่หนักกว่าหลังคาสังกะสีลอนเล็กอยู่ 3.1 กิโลกรัมค่ะ ต่อมาเป็นการทดสอบคุณสมบัติทางความร้อนของหลังคาลอนไม้ไผ่สานนะคะ ซึ่งพบว่า เมื่อพิจารณาค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนหรือค่า K นะคะ และค่าความจุความร้อน พบว่าหลังคาลอนไม้ไผ่สานมีค่าต่ำที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับวัสดุหลังคาทั่วไป ดังนั้นหลังคาลอนไม้ไผ่สานมีคุณสมบัติในด้านการกันความร้อนของวัสดุหลังคาดีที่สุดค่ะ ต่อมาเป็นการเปรียบเทียบต้นทุนวัสดุของหลังคาลอนไม้ไผ่สานนะคะ ซึ่งพบว่าหลังคาลอนไม้ไผ่สานนั้น มีต้นทุนของค่าวัสดุมากที่สุดค่ะที่ 117 บาทต่อแผ่น รองลงมาคือหลังคาสังกะสี รองลงมาคือกระเบื้องซีเมนต์ใยหินลอนคู่ และรองลงมาคือซีเมนต์ใยหินลอนลูกฟูกเหล็ก ค่ะและต่อมานะคะคือการศึกษาอุปกรณ์ฟีดน้ำค่ะ เราจะแบ่งเป็นการศึกษาเรื่อง man-hour กับผลิตผลนะคะ ซึ่งเรื่อง man-hour นั้นก่อนที่จะเกิดอุปกรณ์ฟีดน้ำเนี่ยค่ะจะใช้เวลาในการให้น้ำให้อาหารนั้นถึง 4 ชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่มีอุปกรณ์ฟีดน้ำนะคะ จะใช้แค่เวลา 30 นาทีค่ะ 30 นาทีนี้คือ 30 นาทีที่เสียไปกับการเติมน้ำค่ะ ซึ่งลดลงไปทั้งหมด 87.5% ค่ะ และผลิตผลนะคะจะเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 0.5 กิโลกรัมค่ะ คือถ้าขาย ในราคาที่ยังไม่ได้ GAP นะคะ คือกิโลกรัมละ 80 บาท จากเดิมจะได้อยู่ที่ 1,600 บาทต่อบ่อค่ะ แต่หลังจากที่มีนะคะ จะอยู่ที่ 1,640 บาทต่อบ่อค่ะ ถ้าได้มาตรฐาน GAP แล้วนะคะ การขายจิ้งหรีดจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 100 บาทค่ะ จากเดิมก็จะได้เป็น จำนวนเงิน 2,000 บาทต่อบ่อ และหลังจากนั้นจะได้เป็นจำนวนเงิน 2,050 บาทต่อบ่อค่ะ เพราะว่าเนื่องจากอัตราการเข้าบ่อน้อยลงนะคะทำให้อัตราการปนเปื้อนก็น้อยลงเช่นกันค่ะ และจิ้งหรีดจะได้รับการกินน้ำในปริมาณที่คงที่ทำให้จิ้งหรีดนั้นเจริญเติบโตตามวัยค่ะ
ค่ะ ประการต่อมานะคะก็คือการศึกษามาตรฐานภายในโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีด โดยกลุ่มเรานะคะจะได้ทำการศึกษาการออกแบบมาตรฐานโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีด โดยอันดับแรกเราต้องทำการวิเคราะห์ช่องว่างระหว่างทางเดินภายในโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดที่เหมาะสม โดยช่องทางเดินที่เหมาะสมนะคะจะอยู่ที่1/4ของส่วนสูงของมนุษย์ โดย1/4ของส่วนสูงของมนุษย์ก็จะมาจาก ความกว้างของช่วงไหล่ค่ะ เพราะว่าความกว้างของช่วงไหล่เป็นช่วงที่ยาว มีความกว้างมากสุด โดยเราก็หาข้อมูลมาแล้วก็จะได้ส่วนสูงเฉลี่ยของมนุษย์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 160 เซนติเมตร เมื่อแทนค่าในสูตรแล้วเราก็จะได้ช่องทางเดินที่เหมาะสมก็คือ 40 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะพอเรา ได้รู้ช่องทางเดินที่เหมาะสมแล้ว เราก็จะมาทำการ ทดลองออกแบบมาตรฐานโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีด โดยในกรณีที่เราออกแบบ จะใช้ได้ในกรณีที่มีความกว้าง 10 เมตรเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากการศึกษาครั้งนี้จะเน้นไปทางการเลี้ยงจิ้งหรีดที่เป็นอาชีพเสริม แล้วก็การใช้พื้นที่ในการเลี้ยงจะมีไม่มากนักค่ะ โดยอ้างอิงจากพื้นที่ของหมู่บ้านห้องฮี โดยเราจะทำการเปรียบเทียบตั้งแต่ ขนาดของพื้นที่ 10 ตารางเมตร 20 ตารางเมตร 30 ตารางเมตร ไปจนถึง 100 ตารางเมตร ดังตารางข้างต้นค่ะ แล้วก็จะได้จำนวนบ่อจิ้งหรีดที่มากที่สุดที่เรา ออกแบบมา โดย พื้นที่ 60 ตารางเมตร แล้วก็ 90 ตารางเมตรนะคะ จะได้พื้นที่ใช้สอยมากที่สุด แล้วก็มีพื้นที่ว่างน้อยที่สุดค่ะ โดยพื้นที่ใช้สอยของ 60 ตารางเมตร แล้วก็ 90 ตารางเมตร จะอยู่ที่ 67.2% แล้วก็มีพื้นที่ว่างนะคะ อยู่ที่ 32.8% ค่ะ จากนั้นพอเราได้มาตรฐาน ของโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดแล้ว เราก็จะมาออกแบบผังโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ โดยก่อนและหลังนะคะ ก่อนชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านห้องฮีจะจัดผังโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดเป็น 1 บ่อ แล้วก็ว่าง 40 เซนติเมตร แล้วก็เป็น 1 บ่อว่าง 40 เซนติเมตรไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มพื้นที่ของตัวเอง แต่พอทำแบบชาวบ้านแล้วเราจะได้จำนวนบ่อเพียง 9 บ่อ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 43.2% เท่านั้น แล้วก็พื้นที่ว่างจะมากถึง 67.2% ค่ะ จากนั้นนะคะพอเราได้มาทำการศึกษาแล้วก็ออกแบบผังโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดใหม่ เราก็จะได้ จำนวนบ่อถึง 14 บ่อด้วยกัน โดยเราจะนำจำนวน 4 บ่อชิดติดกันนะคะ มาทำการวางเป็นผังจากที่เราวาง 1 บ่อเว้น 40 แล้วก็จะมาวาง 4 บ่อชิดติดกัน โดยช่องสีดำๆก็คือเป็นช่องทางเดิน แล้วก็ช่องสีเหลืองคือเป็นบ่อนะคะ แล้วก็สีฟ้าเป็นพื้นที่ว่าง จากนั้น เราจะคิดพื้นที่ว่างกับทางเดินนะคะ เป็นพื้นที่ว่าง ก็จะนับเป็นพื้นที่ว่างเลย โดยหลังการออกแบบเราก็จะได้จำนวนบ่ออยู่ที่ 14 บ่อ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 56.8% แล้วก็พื้นที่ว่าง อยู่ที่ 32.8% เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ลดลง โดยเราสามารถ เพิ่มจำนวนบ่อได้ถึง 5 บ่อด้วยกันนะคะ จำนวน 5 บ่อนี้ ก็จะสามารถเพิ่มกำไรให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงจิ้งหรีด ได้ถึง 4,000 บาทนะคะ เพราะว่ากำไร 1 บ่อก็คือ 800 แต่เราเพิ่มได้ 5 บ่อก็จะอยู่ที่ 4,000 บาทค่ะ ต่อ 1ขอบการเลี้ยงค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทางกลุ่มเราก็ได้วิเคราะห์จำนวนแผงไข่ที่เหมาะสมต่อการเลี้ยง 1 บ่อ ก็คือ จากงานวิจัยนะคะของที่อยู่ของจิ้งหรีด ก็จะพบว่า พวกแผงไข่หญ้าแห้งกาบมะพร้าวที่ใช้ในการ เป็นที่ที่หลบอาศัยของจิ้งหรีดซึ่งจะใช้ พื้นที่อยู่ที่ 50% ของปริมาตรของบ่อ เพราะว่าความหนาแน่น ของแผงภายในบ่อนะคะ จะมีผลต่อการถ่ายเทของอากาศแล้วก็มาตรฐาน ของแผงไข่ที่เราศึกษามา จะมีปริมาตรอยู่ที่ 0.004 ลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยเราจะใช้ 1 บ่อมีปริมาตร 2.592 ลูกบาศก์เมตร และจากการศึกษาเราก็จะได้ว่าจำนวนแผงไข่ที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงจิ้งหรีด 1 บ่อจะอยู่ที่ 324 อันค่ะ
สรุปผลการศึกษาและการทดลองนะครับผม หลังคาลอนไม้ไผ่สานนะครับผม หลังคาลอนไม้ไผ่สาน 5 ชั้นนะครับผม มีความเหนียวและความยืดหยุ่นดีในลักษณะการเป็นเส้นใยนะครับผม หลังคาลอนไม้ไผ่สานมีความแข็งแรงกว่ากระเบื้องซีเมนต์ใยหินลอนลูกฟูกลอนเล็ก และสังกะสีลอนเล็ก โดยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 1,647 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับผม ด้านน้ำหนักนะครับผม น้ำหนักของหลังคาลอนไม้ไผ่สานนะครับผม เบากว่าซีเมนต์ใยหินลอนลูกฟูกลอนเล็กนะครับผมทำให้ข้อมูลในส่วนนี้นำไปใช้ออกแบบโครงสร้างหลังคาครับผมทำให้ประหยัดกว่าเนื่องจากหลังคาเบากว่านะครับผม ด้านคุณสมบัติความไม่รั่วซึมนะครับผม ส่วนใหญ่ไม่มีการรั่วซึม โดยบางจุดมีน้ำซึมออกแต่ไม่ถึงกับเป็นหยดน้ำนะครับผม ด้านต้นทุนวัสดุลอนไม้ไผ่สาน 5 ชั้นนะครับผม ต้นทุนวัสดุนะครับผมมีลักษณะแพงกว่าตลาดทั่วไปนะครับผม แต่คุ้มค่ากับการใช้งานด้านประโยชน์และด้านความงามมากกว่านะครับผม ต่อไปจะเป็นการสรุปการฝีดน้ำนะครับผม อุปกรณ์ฝีดน้ำของเรานะครับผม จากการทดลองนะครับผมและการศึกษาพบว่าเครื่องทุ่นแรงฝีดน้ำนะครับผมของจิ้งหรีดสามารถลดชั่วโมงการทำงานของคนได้มากถึง 87.5% และมีผลผลิตเพิ่มขึ้นที่ 2.5% นะครับผม
ค่ะสำหรับส่วนต่อไปนะคะ มาตรฐานโรงเรือนและแผงไข่นะคะ จากการออกแบบมาตรฐานโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ เราจะใช้พื้นที่ที่มีพื้นที่ว่างน้อยที่สุดก็คือ 60 ตารางเมตรและ 90 ตารางเมตรค่ะ โดยทั้ง2พื้นที่นะคะ จะมีพื้นที่ว่างเท่ากันก็คือ 32.8 ตารางเมตรเท่ากันค่ะ จากการเปรียบเทียบขนาดโรงเรือนที่ใช้ได้ในกรณีที่กว้าง 10 เมตรเท่านั้นค่ะ เนื่องจากการศึกษาครั้งนี้เน้นไปทางการเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพเสริมนะคะ มีการใช้งานในพื้นที่การเลี้ยงไม่มากนักค่ะโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ ก่อนปรับปรุงจะพบว่า 60 ตารางเมตรที่มีนะคะ สามารถวางบ่อจิ้งหรีดได้ 9 บ่อ ซึ่งใช้พื้นที่ประมาณ 25.92 ตารางเมตร คิดเป็น 43.2% ค่ะ และมีพื้นที่ว่าง 38.08% นะคะ คิดเป็น 56.8% ค่ะ แผนผังจิ้งหรีดหลังจากที่พวกเราลงพื้นที่นะคะ จะพบว่า 60 ตารางเมตร สามารถวางบ่อจิ้งหรีดได้ 14 บ่อ ใช้พื้นที่ประมาณ 40.32 ตารางเมตรนะคะ คิดเป็น 67.2% และมีพื้นที่ว่าง 19.68 ตารางเมตร คิดเป็น 32.8% ค่ะ ค่ะ มาตรฐานแผงไข่นะคะ คือจากที่พวกเราได้ศึกษางานวิจัย พบว่าจำนวนแผงไข่ที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ ก็คือ 50% ของปริมาตรของบ่อ ซึ่งมาตรฐานของแผงไข่ก็คือ 0.295 คูณ 0.295 คูณ 0.047 เมตร คิดเป็น 0.04 ลูกบาศก์เมตรต่อ 1 แผงนะคะ โดย 1 บ่อมีปริมาตร 1.2 คูณ 2.4 คูณ 0.9 เมตรนะคะ คิดเป็น 2.592 ลูกบาศก์เมตรค่ะ เราจะได้แผงไข่จำนวนที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงจิ้งหรีดก็คือต่อ 1 บ่อนะคะ ก็คือ 324 อันค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ